สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องออกมาหาผึ้งเนาะครับเนาะ <sighs> มาดูเลาะบ้านพี่น้อง ถอนหายใจน้อยนึงครับผมเพราะว่า นี่ครับต้นผึ้งต้น ต้นบักผึกเนาะพี่น้องเนาะ สูงเออเติดเลยพี่น้อง กลางทง กลางหน้าเนาะครับเนาะ ไปที่ลองขึ้นเบิ่งนะครับจักสิเป็นเล่าใดดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปกับห้างใหญ่เติบอยู่ครับ เอาไปครับเดี๋ยวรอไปลุ้นพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับครับ มื้อนี้กับพ่อกับผมครับ พรานแบงค์ สายป่าพาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ไปย่างไปเลาะไปพี่น้อง หาผึ้งหาแมง หาหยังก็หาพี่น้อง หาไปทั่วครับเพราะว่า หาแต่แนวเก่าๆหลายก็ ก็ได้แต่แนวเก่าๆครับ ถ้าหาแนวใหม่ก็ได้แนวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้คาดว่า สิได้ตอกถ้อยบ่พี่น้อง ก็น่าสิตอกครับจักสามตัว ครับต้น ถึกหน่อย ขึ้นไปพี่น้องขึ้นต้นน้อยก็ได้ครับเดี๋ยว เบียดตัวไปหาต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าผึ้งอยู่เทิงๆพูนเนี่ยพี่น้องเด้ เทิงยอดพุ่นน่ะ จักสิเป็นจังไดเนาะครับ ว่า จักสิเหลียวเห็นบ่ เนาะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่ชายน้อยนึงก็เอาแล้วครับ ครับผมนี่ สูงๆเลยพี่น้อง โอ้ยครับผึ้งเทิงยอดพุ่นเด้ เห็นแต่แดงๆจึ้งครึ่งน้อยนึงพี่น้อง คือสิใหญ่เลยครับ เนาะไปพี่น้องเตรียมตัวตอกถอยครับผม ขึ้นไปเมียนแต่เช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้มากับหมานพี่น้อง พ่อครับแต่ว่า คนปลูกอ้อยวานถ้าเพิ่นเห็นบ่เพิ่นเห็นก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ผมขึ้นแล้ว เพิ่นสิมาเอามื้ออื่นก็บ่เป็นหยังครับไปโอเคครับผม ครับพี่น้องขึ้นมาหอดหังแล้วพี่น้อง อะหยะเลยครับ พูดอ่ะ โอ้งามอีหลีพี่น้องเลยเห็นบ่ หัวหน้าบักเอฟเลยครับ ใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เต็มค้อนปลือได้เลยครับเด้อ อีกด้านหนึ่งเนาะครับเนาะ อะหยะเลยพี่น้อง อ๋อ งามครับผม โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล่องให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่า จังไดพี่น้องผมว่าสุดยอดอยู่พี่น้องหัวนี่ ถือว่าใส่ได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวตั้งกล่องสักครู่นะครับเนาะ ครับ ร้อยพี่น้อง ตั้งกล่อง <coughs> สิบ่ค่อยเห็นหรอกเนาะ จังได จังว่ากัน โอเคครับ ก็ได้ที่เห็นซ้ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งหัวหน้าทุกคนเดี๋ยวค่อยเบิ่งห้างทีหลังนะครับเนาะ ยังโดนหลายกระตอดพี่น้องเก็บด้วยครับ น้ำงาม งามกับงาม งามไปเบิด โอเคครับข้าวฝาดฟ้าลงพี่น้องเดี๋ยวพาพี่รุ่นมาก่อน นี่ก็ปล่อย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 อยู่พี่น้องพาพี่รุ่น โอ้ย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  ตอดได้ครับนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เจ็บได้ครับเด้นี่จังซี่ ขาจึงอยู่พี่น้องผู้ใดบอกถึงว่าตอดบ่แม่นเด้อครับเด้อ เจ้าเพิ่นยังมักถามว่าถึงตอดบ่ตอดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตอดครับ แต่ว่าทนเอาพี่น้อง โน่นดอกอยู่ เดี๋ยวโอ้โหนะครับ เดี๋ยวเอาห้างก่อนก็แล้วกันพี่น้อง เพราะว่า มันคือสิของทางครับ มันน้ำ ขอเบิดครับ น้ำทั้งห้าง เอ๊ะ คนแรก ที่สองนะพี่น้องเนาะ หลัก ขอเบิ้งเด็ดเต็มอิ่มเด้อพี่น้องเด้อกับหัวน้ำหัวใหญ่ๆนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวจะปาดหัวน้ำพี่น้อง เอาแม่ออกสักหน่อย ไม่ใช่ตัว โอเค นี่ครับ ยังไงเนาะ ไปครับไปพี่น้องลงต้นครับผม จังไหนก็จังว่ากันไหมเนาะครับเนาะลงต้นก่อนค่อยคุยกันไหมครับ ครับผมพี่น้องครับ เป็นห้องที่สองนะครับเนาะ แดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง ครับ ตอนนั้นเห็นตอนนั้นน่าจะประมาณท่อตะแกรงมอไซค์แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ใหญ่เติบครับประมาณสามโลได้อยู่พี่น้องห้าง ครับโอเคครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปชมเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่ามันลงมาหาผมแล้วล่ะพี่น้องโตสองโตนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูพร้อมกันครับว่าจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องหอดทางครับผม ก็พอได้อยู่พี่น้อง ครับ น้ำ หน่อยนึง หางอีกหน่อยนึงครับ โอเคอยู่พี่น้องคุ้มค่าเมื่อยสุดน้อยอยู่ครับ ปาดครับผม ว่าจอกหัวจังได๋เด้อพี่น้องนี่ โอเคโอเค นิดหน่อยก็เอาครับสะสมพี่น้อง บ่เอาเดี๋ยวสิบ่เห็นหยัง น้ำฟอๆครับโลเดียวพี่น้อง ที่เครื่องโลดู น้องอ่อนห้างอ่อน สิขอน้ำนะครับจักหน่อย เพราะว่ามันได้บ่หลายนะครับ เดี๋ยวใช้ จะเอาใช้พี่น้อง เดี๋ยวนะไปนี่ ยังดีครับเครื่องโล ก็ได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน เกือบเกือบเกือบ ดูบ่ดูพี่น้องเอ้ย บ่เอาก็สิบ่ได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวนะครับเนาะ เอา นิดหน่อยดีกว่าบ่ได้ครับ ครับผม ครับก็ ผู้ใดก็ เข้าไปติดตามรับชมก็ ขอบคุณนะครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมให้ดูดูพี่น้อง เบิ่งความเคลื่อนไหวของพรานแต่ละคนนะครับเนาะ ว่าไปหม่องใดมาหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคครับก็ได้พอได้เวลาแล้วพี่น้อง จังใดก็ฝากครับผม ฝากไปกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำด้วยครับเด้อ ไปครับผมสวัสดีครับ